ขนมปังอบร้อนๆนุ่มๆไส้มันฝรั่งออกมาดีงามตามท้องเรื่อง ลองดูความนุ่มของเขากันนะคะ คือดีงามมากๆ ไปทำตามกันได้เลยจ้า จินาใช้นมสด 240 ซีซี น้ำมันพืช 50 ซีซี ไข่ 1 ฟอง ยีสต์ 7 กรัม ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เติมน้ำตาล 50 กรัม ผสมให้เขาละลาย ต่อด้วยน้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ ด้วยการใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 400 กรัม แป้งขนมปัง 200 กรัม ใส่เกลือครึ่งช้อนชา แล้วผสมให้เขาเข้ากันเลย แล้วค่อยๆเทแป้ง ค่อยๆผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอได้ที่แล้วเรานำแป้งมานวดข้างนอกกันต่อ ทีนี้ก็นวดกันแบบยืดไปยืดมาคล้ายกับการซักผ้ากันเลยค่ะ สนุกได้อีกแบบนะคะ ช่วงนี้จินาก็จะพยายามลงคลิปให้ได้สัปดาห์ละ2คลิป คือพุธพฤหัส ทีนี้แป้งของเราก็ได้ประมาณนี้ เราก็เลยใส่เนยเข้าไปประมาณ 30 กรัม นวดกันยาวๆจนกว่าแป้งโดเขาเนียนแล้วรวบเป็นก้อนกลม
Takkan pernah terlintas untuk tinggalkan kamu jauh dariku, kasihku, karena aku milikmu, kamu milikku, separuh nyawaku, Hidup bersamamu, berdua kita lewati. Meski hujan badai takkan berhenti, sehidup semati.
พักต่อในชามโดยทาน้ำมันหรือเนยละลาย เพื่อที่ตอนเขาฟูขึ้นมาแล้วเราจะรวบแป้งออกมากันได้แบบง่ายๆ พักประมาณ 30-1 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแล้ว เราก็มาแบ่งแป้งกันต่อ
Sejuk keluar lagi pada
แบ่งได้ก้อนละ 35 กรัม ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านกันเลยนะคะ ก็ต้องมีการชั่งกันบ้างแล้วนะคะทีนี้ คราวนี้ขนมของเราก็ปั้นเป็นก้อนกลมสวยงามได้ที่ก็พักแป้งกันต่อประมาณ 15-20 นาที แล้วเรามาห่อไส้กันต่อ ขั้นตอนห่อไส้เนี่ยขอใช้อันนี้นะคะ จินาเพิ่งถอยมาจากร้านโทโกอินโดนีเซีย คือเห็นแวบๆในโฆษณาเวลาดู Facebook หรือก็ Instagram จริงๆแล้วเขาไม่เหมาะกับโดที่นิ่มๆแบบนี้ แต่เขาจะเหมาะกับประเภทกะหรี่พับขนมจีบประมาณนี้มากกว่านะคะ แต่ก็ได้อยู่ค่ะ พอหยวนๆเล่นๆกันเพลินๆได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ห่อไส้กันเรียบร้อยแล้วก็มาพักกันต่อนะคะ ประมาณ 10-20 นาที แล้วก็ใช้ไข่แดงผสมด้วยนม แล้วเราก็มาทาบนตัวขนมปังกันต่อนะคะ เมื่อเราทาไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็โรยด้วยงากันเลยนะคะ โรยให้ทั่วกันเลย ขอบคุณสำหรับเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมและคอยสนับสนุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กัน กดติดตามพร้อมกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หากว่าพี่ทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ